ในช่วงนี้นะคะทุกทิศทั่วไทยเราก็จะคัดแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่ต่างๆที่เปิดรับนักท่องเที่ยวมาให้ได้ชมกันเป็นข่าวแรกๆเลยนะคะเพื่อเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวส่งเสริมให้คนไทยไปเที่ยวในทุกๆภูมิภาคเลยนะคะจะได้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจร่วมกันภายในประเทศค่ะและในวันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวทะเลตรังค่ะไปที่ถ้ำมรกตนะคะตอนนี้เห็นบอกว่าคึกคักมากเลย
ครับ ใช่ครับใครที่ชอบแนวตื่นเต้นผจญภัยกันนะครับเพราะว่าจะต้องฝ่าเข้าไปในถ้ำมืดๆนะครับแล้วก็ลอยคอไปในน้ำทะเลกว่าจะออกไปยังที่ปลายถ้ำแล้วก็ไปเห็นแสงสว่างไปเห็นหาดสวยๆรออยู่ข้างหน้าไปดูว่าตอนนี้ถ้ำมรกตกลับมาคึกคักขนาดไหนครับ
ค่ะ
ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็เริ่มเดินทางไปเที่ยวกันจำนวนหนึ่งแล้วนะครับวันหนึ่งตกสักประมาณ100รายได้นะครับเริ่มจากต้องไปลงเรือที่บริเวณท่าเรือปากเมงก่อนนะครับแล้วก็จะเตรียมเดินทางไปที่ถ้ำมรกตถ้ำนี้อยู่บริเวณทิศตะวันตกของเกาะมุกนะครับ พอไปถึงที่บริเวณหน้าถ้ำนะครับไกด์แล้วก็คนที่พานำเที่ยวนี่ครับจะต้องให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเขาลอยคอเกาะเสื้อชูชีพกันไปเป็นแถวยาวเหยียดแบบนี้ครับค่อยๆลอยเข้าไปในถ้ำมรกตนะครับเป็นระยะทางประมาณ80
ค่ะ
เมตรด้วยกันในนั้นก็จะมืดนะครับแต่ว่าจะมีไฟฉายส่องเป็นระยะระยะทางให้ได้ตื่นเต้นกันไปครับพอพ้นจากปากถ้ำนะครับก็จะลอยคอออกไปอีกด้านหนึ่งนะครับนี่ก็จะเห็นแสงสว่างแล้วก็หาดทรายขาวสะอาดล้อมรอบด้วยผาสูงชันเนี่ยรออยู่เบื้องหน้าให้นักท่องเที่ยวได้ไปเล่นน้ำทะเลแล้วก็ได้ไปถ่ายรูปกันนะครับซึ่งพอออกมาจากถ้ำมรกตนะครับหาดที่อยู่ข้างหน้านะครับคุณผู้ชมถ้ามองขึ้นไปบนฟ้าเนี่ยบริเวณของผาสูงชันที่มันโอบล้อมรอบเราไปอยู่เนี่ยก็จะเห็นเป็นรูปหัวใจด้วยครับ
ค่ะโอ้โหถือว่าเป็นอันซีนอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดตรังเลยนะคะในช่วงนี้ค่ะสภาพภูมิอากาศในพื้นที่จังหวัดตรังนะคะในช่วงที่ผ่านมานี่ก็จะมีฝนตกอยู่บ้างนะคะแต่เชื่อว่าในอีกไม่นานนะคะฝนก็จะเริ่มลดลงเรื่อยๆค่ะส่วนทางด้านนายกสมาคมการท่องเที่ยวและโรงแรมจังหวัดตรังคุณสมศักดิ์เสือบุญทองนะคะบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนักท่องเที่ยวที่เข้าไปเที่ยวชมความงดงามภายในถ้ำมรกตก็จะพากันไปเป็นกลุ่มแล้วก็เช่าเหมาลำเรือไปค่ะ
คิดว่าน่าจะเป็นอากาศที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวจังหวัดตรังเพราะว่า อากาศตอนนี้คือถือว่าทะเลเรียบไม่มีลมไม่มีคลื่นน้ำใสทะเลสวยครับปะการังก็สวยอยู่รอนักท่องเที่ยวที่จะมาเยี่ยมมาชมจังหวัดตรังครับ
ตอนนี้นะคะทางบรรดาผู้ประกอบการท่องเที่ยวนะคะก็นำเอาเรือพร้อมที่จะออกมาให้บริการส่วนใครที่จะไปท่องเที่ยวนะคะสิ่งสำคัญที่จะต้องเตรียมตัวเลยนะคะนั่นก็คือต้องแสดงว่าตัวเองเนี่ยได้รับวัคซีนครบไปแล้วนะคะแล้วก็จะต้องมีการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ได้ผลออกมาเป็นลบเกิน 72 ชั่วโมงค่ะคุณเจนนัยถึงจะปลอดภัยแล้วก็สามารถไปเที่ยวที่จังหวัดตรังได้ค่ะ